เจริญพรคุณโยม เดี๋ยววันนี้อาตมาก็จะมาพูดถึงในหัวข้อที่เป็นคาถาแสดงจิตที่รับอารมณ์แน่นอน4ประเภทและไม่แน่นอน3ประเภทนะครับ ก่อนที่จะไปทำความเข้าใจนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาพูดถึงคาถากันก่อนนะครับ คาถานี้ถูกแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด2ข้อด้วยกัน ในข้อที่1นะครับก็คือเป็นการพูดถึงจิตที่รับอารมณ์แน่นอนนะครับ4ประเภท ส่วนในข้อที่2ซึ่งเป็นคาถาที่2นะครับก็จะพูดถึงจิตที่รับอารมณ์ไม่แน่นอนนะครับ ซึ่งมี3ประเภทนะครับ ในข้อที่1นั้นนะครับคาถาถูก กำหนดไว้ว่าปัญจวีสะปริตัมหิฉัจจิตาชะจิตตานิมหัคคเต เอกวีสติโวหาเร อัฏฐนิพพานโคจเรนะครับ นั่นคือคาถาแรก ส่วนคาถาที่2เนี่ยนะครับก็คือวีสานุตตระมุตตัมหิอัคคมัคคะภรุชิเต ปัญจสัพพทะฉัจเจติสัตตทาตัถะสังคโหนะครับ ในคาถาแรกนั้นนะครับก็คือจะมีการพูดถึงจิตนะครับที่รับอารมณ์แน่นอน สำหรับตัวนี้ก็คือ ปัญจวีสะ ปริตัมหินะครับก็คือจิต25ดวงนะครับคืออะไรบ้างจิต25ดวงนั้นก็ได้แก่ทวิปัญจวิญญาณจิต10ก็คือตัวนี้ ใช่ไหมครับแล้วก็มโนธาตุ3นะครับก็คือสัมปฏิสนจิต2นะครับแล้วก็ปัญจทวาราวชนะจิต1นะครับอันนี้เรียกว่ามโนธาตุ3นะครับแล้วก็สันติรณจิตอีก3ดวง นะครับรวมไปถึง มหาวิปากจิต8นะครับและสุดท้ายคือ หาสิตุปาทาจิต1นะครับเป็นแบบนี้ มันเล็กไปไหม
เจ้าค่ะ
พอได้ไหมอันนี้
ได้เจ้าค่ะ
โอเคนะครับนั่นคือข้อที่1ที่พูดว่าปัญจวีสปริตัมหินะครับเราก็จะทำความเข้าใจกันนะครับว่า เมื่อมองปรมัตถธรรม4โดยเฉพาะจิตปรมัตถ์แล้วเนี่ยนะครับมันคือส่วนไหนบ้างนะครับที่เป็น25ดวงนะครับที่ตรงกับคาถาที่พูดว่าปัญจวีส ปริตัมหินะครับต่อไปข้อที่2นะครับในส่วนตรงนี้ก็คือหมายถึงคาถาต่อไปนะครับคาถาตัวต่อไปก็เป็นฉะจิตตานิมหัคคเตฉะจิตตานิมหัคคเตนะครับก็ได้แก่จิต6ดวงนะครับจิต6ดวงนี้คืออะไรนะครับให้มาดูที่มหคตธรรมารมณ์กันนะครับนั่นก็คือวิญญานะครับวิญญาณัญจายตนะฌานจิต3นะครับแล้วก็เนวะครับเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานจิต3นะครับรวมแล้วเป็น6ดวงนะครับ อันนี้ขอพูดถึงดวงจิตก่อนนะครับยังไม่ได้พูดถึงว่า เขาเกิดได้ในอารมณ์อะไรโอเคป่ะนะครับเอาตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาทวนอีกรอบหนึ่งแล้วต่อไปนะครับเขาก็บอกต่อนะครับว่าเอกวีสติโวหาเร เอกวีสติโวหาเรนี้นะครับเกิดจากนี้เลยครับรูปาวจรจิต15ดวงเลยนะครับแต่ต้องมีข้อแม้ว่าต้องเว้นอะไรครับไป2ดวง อภิญญาจิต
เว้น ยาจิตสอง
นะครับ อภิญญาจิต2ดวงนี้นะครับก็เป็นอะไรครับกุศลอภิญญาจิต1ใช่ไหมแล้วก็กิริยาอภิญญาจิต1นะครับรวม1กับ1เนี่ยเป็น2ดวงก็คือเว้นในส่วนนี้นะครับออกไปแล้วหลังจากนั้นครับก็ให้มาดูที่มหคตธรรมารมณ์ที่เป็นอะไรครับตัวที่ไม่ได้พูดนะครับก็คืออากาสา นะครับอากาสานัญจยตนาฌานจิต3แล้วก็อะไรครับ อากินจัญญายตนาฌานจิต3นะครับรวมแล้วได้เป็นเท่าไหร่กี่ดวง21 ดวงถูกไหมครับ
อันทั้ง 21 ดวงเจ้าค่ะ
ใช่นะครับเอาจำตรงนี้ไปก่อนนะครับซึ่งตรงกับคาถาที่บอกว่าเอกวีสติโวหาเรโอเคไหมครับ
เจ้าค่ะ
ต่อไปนะครับก็คืออีกตัวหนึ่งคาถาตัวสุดท้ายนะครับของบทที่1นะครับคาถาแรกที่กำลังจะหมดลงไปนั่นคืออัฏฐนิพพานโคจเร อัฏฐนิพพานโคจเรพอเราได้ยินสิ่งคำว่านิพพานเนี่ยนะครับก็จะไปดูที่ดวงอื่นไม่ได้นะครับนอกจากมาดูที่อะไรครับโลกุตระจิตนะครับซึ่งมีอะไรครับอัฏฐะนะครับซึ่งแปลว่าอะไรครับอัฏฐะเนี่ย
แปด
8นะครับเกิดจากปฐมฌานจิต8ดวงเลยนะครับถ้าเกิดเราพูดถึงมรรคจิต4แล้วก็ผลจิต4เนี่ยนะครับเราจะใช้ตัวนี้นะครับที่เรียกว่า ปฐมฌานจิต8นะครับในโลกุตระจิต8โอเคไหมนะครับนี้ก็จะกลายเป็นอัฏฐานิพพานโคจเรนะครับเราไม่ได้พูดถึงความพิสดารของดวงจิตนะครับแต่เราจะพูดถึงสุขวิปัสสโกก็คือตัวนี้นะครับปฐมฌานจิต8ก็คือมรรค4ผล4นั่นเองนะครับจำได้แล้วใช่ไหม
เจ้าค่ะ
นะครับไหนลองบอกสิครับว่าปัญจวีสะปริตัมหินะครับ คือจิตทั้งหมดกี่ดวง
25ดวงเจ้าค่ะ
25ดวงนั้นมีอะไรบ้าง
ทวิปัญจวิญญาณจิต10มโนธาตุ3สันติรณจิต3มหาวิปากจิต8แล้วก็หาสิตุปาทจิต1
โอเค
เกิดได้ในอารมณ์6ที่เป็น
นะครับ
การกระทำอย่างเดียวเจ้าค่ะ
นะครับถ้าเกิดเราพูดถึงจิต25ดวงนี้ที่โยมพูดไปนะครับว่าเป็นทวิปัญจวิญญาณจิต10มโนธาตุ3สันติรณจิต3มหาวิปากจิต8หาสิตุปาทจิต1นะครับ เมื่อมีจิตทั้งหมด25ดวงนี้เราก็ต้องบอกนะครับว่าเกิดได้ในอารมณ์ถูกไหมนะครับในอารมณ์6ที่เป็นอะไรครับ
ที่เป็นกามธรรม
ใช่นะครับที่เป็นกามธรรมอย่างเดียวนะครับเราก็ต้องบอกด้วยนะครับว่าที่เป็นกามธรรมอย่างเดียวเพราะว่าอยู่ ในส่วนนี้
อยู่ใน กามจิต54เจ้าค่ะ
ใช่อยู่ในกามจิต54นะครับจะไปดูในส่วนอื่นไม่ได้นะครับ โอเคเปล่า
เจ้าค่ะ
ต่อไปนะครับ จิต6ดวงนะครับจิต6ดวงคืออะไรไหนคุณโยมบอกอาตมาหน่อย
ที่เป็นคาถาก็จะเป็นฉะจิตตานิมหคเตก็คือ วิญญาณัญจายตนะฌานจิต3ต้องวงใช่ไหมวงแล้ว แล้วก็เนวสัญญานาสัญญายตนะฌานจิต3เจ้าค่ะแล้วก็เกิดได้ใน ธรรมารมณ์ที่เป็นมหคตะอย่างเดียว
ใช่นะครับไอ้คำว่าอย่างเดียวนั้นเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเกิดได้ในธรรมารมณ์ ธรรมารมณ์นะครับที่เป็นมหคตะก็ดูที่ตรงนี้ได้เลยนะครับมหคตะ โอเคไหมนะครับให้สังเกตว่าถ้าเกิดเป็นอรูปาเนี่ยนะครับเขาจะบอกว่าธรรมารมณ์ของเขาเนี่ยเป็นมหคตะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรูปานะครับเขาบอกว่าธรรมารมณ์ของเขาเนี่ยจะเป็นอะไรครับบัญญัติ นี่คือความแตกต่างกันนะครับไม่เหมือนกันโอเคเปล่ามหคตะกับบัญญัตินะครับ ต่อไปนะครับตัวที่เป็นจิตอีก21ดวงเราจะดูตรงไหนครับ
ดูที่รูปาวจระจิต15เว้นอภิญญาจิต2แล้วก็อากาสานัญจายตนะฌานจิต3อากินจัญญายตนะฌานจิต3
นะครับรวมแล้วเป็นเท่าไหร่
รวมแล้วได้21เจ้าค่ะ
ใช่รวมแล้วเป็น21ดวงที่เกิดจากรูปาวจระ จิต15นะครับแล้วก็อากาสานัญจายตนะฌานจิต3เอาอย่าลืมนะครับเมื่อเราพูดถึงรูปาวจระจิต15เนี่ยเราก็ต้องเว้นอะไรครับ อภิญญาจิต2ดวง2ดวงนี้นะครับซึ่งเป็นกุศลอภิญญาจิตและก็กิริยาอภิญญาจิตอันเนี้ยเราต้องเว้นออกไปนะครับพอเราได้15ดวงแล้วนะครับก็มาหาอีก6ดวงนั่นก็คืออากาสาถูกไหมอากาสานัญจายตนะฌานจิต3แล้วก็อากินจัญญายตนะฌานจิต3นะครับเขาบอกว่าเป็นอารมณ์ที่เกิดแน่นอนนะครับจะต้องเกิดในธรรมอารมณ์ที่เป็นอะไรครับ
ที่เป็นบัญญัติเจ้าค่ะอย่าง
ถูกต้องที่เป็นบัญญัติอย่างเดียวนั่นเองนะครับ แล้วต่อไปนะครับ อัฏฐนิพพานโคจเร นะครับดูได้จากตรงไหนครับ
ดูได้จาก ให้โยมวงไหมเจ้าค่ะ
ยูบอกได้เลยครับเดี๋ยวอาตมาวงให้ก็ได้
อ๋อ ตรงนี้เจ้าค่ะ
โอเค
ปฐม ค่ะ
โอเค ถ้าเกิดโยมวงได้ก็โยมวงได้เลยนะครับ แต่เวลาวงแล้วเนี่ยโยมต้องอาจจะใช้เป็น option ที่มันแบบว่าวงละหายวงละหายอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ถ้าเกิดไม่มีเป็นไรเดี๋ยวอาตมาช่วยลบโอเค ประมาณนี้นะครับนั่นคือดูได้จากที่โยมวงเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า ปฐมฌานจิต8ที่เป็นมรรคจิต4แล้วก็ผลจิต4นะครับนั่นเรียกว่าโลกุตระจิต8นะครับเกิดได้ในธรรมารมณ์แน่นอนนะครับที่เป็นอะไรอย่างเดียวเอ่ย
นิพพานอย่างเดียวเจ้าค่ะ
ใช่นะครับที่เป็นนิพพานนะครับอย่างเดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็คืออะไรครับ อัฏฐานิพพานโคจเร นะครับ อันนี้คุณโยมพอได้แล้วใช่ไหมครับ
เจ้าค่ะ
โอเคต่อไปนะครับ คาถาที่2ก็คือวีสานุตรามุตตัมหินะครับวีสานุตรามุตตัมหินะครับวีสานุตระเนี่ยคืออะไร เป็นการบอกตัวเลขถูกไหมตัวเลขนั้นก็คืออะไรครับ
วีสา วีสะ
20ก็คือใช่20ก็คือ20นะครับก็คือจิต20ดวงมีอะไรบ้างนะครับก็คือมีตัวนี้เลยครับมาทั้งหมดนั่นก็คืออกุศลจิต12นะครับหลังจากนั้นนะครับก็มาดูที่กามาวจรโสภณเจตสิกขออภัยครับกามาวจรโสภณจิตครับ ในส่วนของกามาวจรโสภณจิตเนี่ยต้องไม่ประกอบด้วยปัญญานั่นคือมหากุศลญาณวิปยุตจิต4นะครับและหาให้ได้อีก4ดวงมีไหมนะครับจะได้ครบ20ดวงนั่นคือ มหากิริยาญาณ วิปยุตตจิต4นะครับรวมกันแล้วเนี่ย12บวก8นะครับก็คือตัวนี้ นะครับ
20เจ้าค่ะ
ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ20ดวงนะครับพอเราได้จำนวนของดวง นะครับที่เป็นวีสานุตรมุตตัมหิแล้วนะครับเราก็จะบอกว่าเขาเนี่ยเกิดในอารมณ์ประเภทไหน
อารมณ์
ถ้าเกิดอยู่ในกามใช่ก็ต้องเกิดอยู่ในนี้นะครับในอารมณ์6
บัญญัติ
นะครับซึ่งเป็นในอารมณ์6ที่เป็นอะไรครับ
ที่เป็นกามะมหคตะแล้วก็บัญญัติเว้นโลกุตรธรรม9
ใช่ครับที่เป็นกามะมหคตะบัญญัตินะครับเว้นอะไรครับ โลกุตรธรรม9นะครับคุณโยมทราบไหมว่าโลกุตรธรรม9คืออะไร
ไม่ทราบค่ะ
โลกุตรธรรม9เนี่ยนะครับก็คือตัวนี้ มรรคจิต4ผลจิต4แล้วก็นิพพาน1เรียกว่าโลกุตรธรรม9
เจ้าค่ะ
โอเคนะครับ
เจ้าค่ะ
ต่อไปนะครับอัคคมัคขภรุชิเตอัคคมัคขภรุชิเตนะครับอันนี้ก็คือ มีอะไรครับเข้ามา จำนวนของ ตัวเลข ใช่ไหมครับ ตรงนี้ อ๋อมันอยู่ในส่วนนั้นไปแล้วใช่ไหมก็คือวีสานุตรมุตตัมหิอัคคมัคคะภรุชิเต ส่วนตัวปัญจสัพพทะ เนี่ยตรงนี้เนี่ย มันก็คือตัว
ห้า
อะไรนะ
ห้าดวงใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่5ดวงนะครับ5ดวงนั้นคืออะไรบ้าง5ดวงนี้ก็จะต้องเป็นมหากุศลญาณสัมปยุตตจิต4นะครับไหนมหากุศล อยู่ในกามใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
นี่ครับมหากุศลญาณสัมปยุตตจิต4นะครับมีเวทนา2เวทนาคือสมนัสเวทนาอุเบกขาเวทนานะครับแต่สิ่งที่เข้ามานะครับที่เป็นการสัมปยุตนั้นก็ต้องเป็นอะไรครับ ปัญญานะครับที่เรียกว่า ญาณสัมปยุตนั่นเองนะครับมหากุศลญาณสัมปยุตตจิต4นะครับแล้วมีอะไรอีกไหม กุศลอภิญญาหรือเปล่า
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่กุศลอภิญญาอยู่ที่ตรงไหนตรงนี้นะครับก็คือกุศลอภิญญาจิต1ดวง นะครับ อันนี้เนี่ยนะครับเกิดได้ในอารมณ์ทั้ง6เลยก็ได้แก่อะไรบ้างครับ กามะ มหคตะใช่ไหมครับแล้วก็อะไร โลกุตระบัญญัตินะครับ
เว้น
ใช่
อรหัตผล
นี่นะครับเว้นตัวนี้เลยครับอรหัตมรรค และอรหัตผล ดูที่ตรงนี้นะครับจิตดวงที่4อรหัตมรรคอรหัตผลนะครับเว้นไป2ดวงนี้ นะครับมันก็คือจิต87นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเราไปอีกหัวข้อใหม่นะครับซึ่งเป็นหัวข้อที่พระอาจารย์ได้ให้การบ้านมานะครับเดี๋ยวมันก็จะบอกว่ามันมีอารมณ์พิสดารนะครับตรงนี้แหละนะครับที่จะต้องจำแนกออกมาว่าใน ส่วนของมหากตจิต27อะไรอย่างเงี้ยนะครับมีเท่าไหร่เป็นอะไรยังไงประมาณนั้น รู้สึกว่าจะเป็นอารมณ์ที่เดี๋ยวนะไม่แน่นอนมากกว่านะยังไม่ถึงอารมณ์พิสดารนะที่มันจะให้จำแนกอะนะครับว่าจิต87เนี่ยนะครับเกิดจากการที่เราเว้นอรหัตมรรคกับอรหัตผลนะครับเดี๋ยวค่อยไปพูดกันอีกหนึ่งนะครับเอาเป็นว่าเราพูดถึงไอ้ตัวที่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับที่เป็น เกิดได้ในอารมณ์6ที่เป็นกามะมหคตะโลกุตระบัญญัติแล้วก็เว้นอรหัตมรรคและอรหัตผลใช่ไหมเอาแค่นี้ก่อนกันเนาะนะครับ และมันจะมีอีกนะครับก็คือ ฉัตรเจติ นะครับก็คือ7ดวงนะครับซึ่งมีอะไรบ้างครับ7ดวงนี้
7หรือ6เจ้าคะ6
6ขอไป6ดวงนะครับฉะก็คือเลข6ใช่ไหมนะครับโอเค ฉะเจฉะเจตินะครับก็คือตัวนี้7อีกละจิต6ดวงนะครับได้แก่อะไรครับมหากิริยาใช่ไหม มหากิริยาในที่นี้เนี่ยจะต้องเป็นประกอบด้วยปัญญานะครับก็คือญาณสัมปยุตตจิต4นะครับแล้วก็อะไรครับเมื่อมีกิริยาที่กำลังพูดถึงใช่ไหมเราก็ต้องพูดถึงกิริยาที่เป็น อภิญญานะครับก็เป็นกิริยาอภิญญาจิต1ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีอะไรครับมโนใช่ไหม
มโนทวาราวัชนะ
ใช่มโนทวารเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงกลาง มโนทวาราวัชนะจิต1นะครับรวมแล้วเนี่ยนะครับเป็น6ดวงนะครับแล้วก็บอกอีกนะครับว่าเขาเกิดได้ในอารมณ์6ได้แก่อะไรบ้างครับ
ที่เป็นกามะมหคตะโลกุตระบัญญัติโดยไม่มีเหลือก็คือทั้งหมด
ใช่คือเกิดได้ทั้งหมดใช่ไหมนะครับก็คือแบบแน่นอนเลยนะครับตรงนี้เกิดได้ในอารมณ์ทั้ง6ที่เป็นกามะมหคตะโลกุตระบัญญัตินะครับโดยไม่มีเหลือเลย โอเคอันเนี้ยนะครับก็จะเป็นในส่วนที่ อาจารย์แม่ชีได้ให้การบ้านแล้วก็ให้ไปท่องชี้กระดาน นะครับก็ประมาณนี้
แล้วตอนชี้นี่คือเป็นผังอย่างนี้ด้วยไหม
ใช่เป็นผังจิตแบบนี้แต่จะไม่มีการระบุว่าข้างในดวงจิตกลมๆเนี่ยมีอะไรยังไงบ้าง
อ๋อก็คือให้จำกันเองให้ได้ถูกไหม
ใช่ประมาณนี้
เจ้าค่ะ
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนนั้น
และหลวงพี่นุชนะคะโยมขอขยาย ให้หลวงพี่นุชอธิบายไอ้คำว่าบัญญัติที่ว่าเนี่ย เราจะสังเกตตรงไหนเจ้าคะ
บัญญัติที่ว่าเราจะสังเกตได้จากที่ตัวรูปาวจรจิตก็คือตัวนี้ ตรงนี้ ส่วนถ้าเกิดเป็นมหคตะเนี่ยนะครับให้สังเกตที่อารูปา โอเคไหม
บัญญัติ
ใช่
แล้วทำไมถึงเป็นบัญญัติตรงนั้นเจ้าคะ
สำหรับบัญญัติเนี่ยนะครับก็สักครู่